ใส่พริกหน่วยบ่เฮ้ย
อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
กับช่องมดคันพันลิ้นครับผมมื้อนี้มดกับสิพามากินแกงหน่อไม้นะครับเพิ่งแกงแล้วครับผม เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บ เฮ้ยใส่เห็ดน้ำนะครับใส่แม่เป้งน้ำ <laughs> แม่เป้งเหลือแต่มือพุ่นแล้วพี่น้อง ซิมกันนะครับเป็นจังได
แซ่บบ่
แซ่บ มา
ค่ะมาลุยเลยค่ะ
ลงมือ ลงมือกันเลยพี่น้องเฮา ซิมเบิ่งกันนะ
ชิมน้ำก่อน อืม
นี่ข้าวเหนียวนะครับ เอาข้าวไว้
เอา อืม มีปลาทอดน้ำเด้อค่ะ
มา พี่น้อง มาลุยกัน อยู่เที่ยงแล้วหิวแล้ว <laughs> นี่ผักนี่มัน ผักเสียงไว้
ข้าวเช้า
ที่เก่าครับหมักลักไส้ เอ้ยผัก ได้หยิบเอาอีกนะ นัวๆกันนะ แซ่บ พี่น้อง บ่ได้ปาดเล่นบ่เฮ้ย ใส่เบิดงานเล่นบ่
เสียเป็นงานเลย
เอาเข้า มาพี่น้องมา แกงหน่อไม้ครับแกงหน่อไม้
มาเด้อค่ะมากินน้ำกันค่ะ แซ่บๆเพิ่งแกงแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ
ปลาแห้งครับปลาแห้ง ผักคาพี่น้อง แสบตัวละปล่อยเฮ็ดผู้เดียว บ่ได้เฮ็ดซอยเลยมื้อนี้ไปส่อมพัดลมอยู่พัดลมห่างแล้วบ่า แกงเลย เอาวะ เดี๋ยว โต๊ะเอาหน่อยๆให้เราพี่น้อง เออแซ่บว่ะ ไม่ได้กินถึงวะ
มันอ่อนอยู่ได้อะ กินแม้นเบิดนี่แหละ
ว่าม่วนแท้ ปลาทอดนะครับ เฮ้ยปลาทอดมาจากอุบล <laughs> เอ้ย คือทอดบ้านเด้ สดร้อนๆตอนเที่ยงเนาะคนหลายๆเนาะ อย่างเมื่อกับเมื่อบ่ได้หรอกพี่น้อง ติดโควิดคือเอา อ่าฮะ
มาละครับมาละ
โอ้น้ำไหลเลย ชวดออกมา หัวขันยานั่งเลยแล้ว หมอนึงเลยแล้ว
น้ำเหนียวเหนียว
ยานั่งอะไร เขาเบื่อหวนนึงใส่เบิดเลยบ่เฮ้ย
อืม
ว่ามันขักกันเลยเนาะ
กินกับปลาแห้งทอดเข้ากันคือหยัง ปลาตัวนี้หน่อยแซ่บ
เนื้อปลาขาว แบบเป็นโตไหมเฮ้ย เหนียวยังไงเนี่ย เพราะว่ามัน เครื่องจังไรวะ บ่เห็น แกงหน่อไม้นะ ผักนิดหน่อย ปลาแห้งบ่เบิด
<laughs>
<laughs> แกงหน่อไม้แซ่บกว่า ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง สิพากินแซ่บๆ <laughs> อิ่มไหม
อุ้ยมันได้หมอหนึ่งคุณเนาะ
โอ้ย แซ่บเนาะ โอ้ยเอาพ่อเลย
อืมพ่อคือกันอะไรอิ่ม
โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กะพอสำนีเนาะพี่น้อง เบิดแล้วเบิดหมองไส้อีกแล้ว <laughs> ไว้มื้อหน้ามาพบพ้อกันใหม่ว่า มดกับแนนสิมีหยังมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งอีกมากินสู่พี่น้องเบิ่งอีก กะช่วงนี้ก็หยุดงานนะครับหยุดเพิ่นหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้เฮ็ดพร้อมๆกันมื้อใดคันอยู่ผู้เดียวก็ได้เฮ็ดผู้เดียวนะครับ <laughs> อ่ะพี่น้อง กลับลาพี่น้องไว้แล้วนะครับก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมดคันพันลิ้นได้ด้วยครับเด้อเพื่อได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะมื้อนี้มดกับแนนขอลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายครับ